ร่างกายมนุษย์ ส่วนบนสุดเรียกว่า ซีรีบรัม ซีรีบรัม ควบคุมการหายใจ การกลืน การจาม เป็นส่วนที่ควบคุมการเต้นของหัวใจอันเนี้ยก็คือสมองส่วนหน้า ส่วนอันนี้เรียกว่าต่อมพิทูอิทารี เป็นต่อมที่ควบคุมการเจริญเติบโตและการขับถ่าย ส่วนสมองส่วนหลัง เรียกว่าซีรีเบลลัม อันนี้มันจะควบคุมการทรงตัว มันควบคุมการทรงตัว มันมีประสาทคู่ที่5นี่ตรงเนี้ยจะอยู่บริเวณข้างๆหูเนี่ยก็เรียกว่าประสาทคู่ที่5มันควบคุมการทำงานบนใบหน้า เช่นลิ้นฟันเหงือกและก็ปาก เขาเรียกว่าประสาทคู่ที่5ส่วนตรงนี้เป็นจุดความดันเนี่ยจุดความดันโลหิตสูง มองไม่เห็นในนี้ เอาจุดนี้ก่อน ตรงนี้เรียกว่าต่อมพาราไทรอยด์ ตัวต่อมพาราไทรอยด์นี่รักษาสมดุลแคลเซียม และฟอสฟอรัสในเลือด นี่ต่อมพาราไทรอยด์ ปอดนี่ใหญ่ มีสองข้าง ปอดก็คือ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า lung ก็คือนำอากาศจากการหายใจเข้ามาฟอกในร่างกาย ปอดระหว่างหัวใจกับปอดจะสัมพันธ์กัน ส่วนคำว่าหัวใจก็คือสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ม้ามนี่นิดเดียว ม้ามก็ขจัดเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ตายแล้ว ม้ามนี่ขจัดออก ส่วนอันเนี้ย อันนี้เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะ มองไม่เห็นในนี้มองไม่เห็น เอาในกระเพาะปัสสาวะ ยังมองไม่เห็น เอาลำไส้ใหญ่ก่อน ลำไส้ใหญ่ เนี่ย ลำไส้ใหญ่ ตรงนี้ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก อันนี้ลำไส้เล็ก เจอแล้วกระเพาะปัสสาวะเนี่ย อันนี้ นี่ ตรงนี้เรียกว่า กระเพาะ ปัสสาวะ ส่วนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นประสาทไซแอติก นี่เส้นประสาท sciatic nerve sciatic nerve เส้นประสาท มันเป็นเส้นที่ ส่งความรู้สึกไปยังขาทั้งสองข้าง เส้นประสาท ตรงเนี้ย เป็นจุดที่หมอนวด กดจุดเขาเรียกว่าเปิดประตูลม อันนี้คือตับ ตับก็ช่วยผลิตน้ำดี ช่วยในการย่อยอาหาร แล้วตับอ่อนล่ะ ตับอ่อนคืออันนี้เขาเรียกตับอ่อน สร้างอินซูลินแล้วก็ควบคุมน้ำตาลในตับอ่อน อันนี้นิดเดียวแหละ จะเรียกว่าถุงน้ำดี รับน้ำดีจากตับส่งไปยังกระเพาะ รับน้ำดีจากตับส่งไปยังกระเพาะ แล้วก็อันนี้ก็คือต่อมหมวกไตก็ติดเดียวเนี่ย ต่อมหมวกไต ผลิตฮอร์โมนต่างๆ ควบคุมการไหลเวียน เลือด ต่อมหมวกไตนะ ไต นี่ไต ไตมีสองข้าง ไตเนี่ย ไต ไต กรองของเสียออกจากเลือด ถ้าท่อไตก็คือนำของเสียจากไตขับออกมาเป็นปัสสาวะ ก็เป็นท่อเลย ท่อไต ไอ้ส่วนที่ไม่สำคัญไม่จำเป็นนี่ก็คือไส้ติ่ง ก็อยู่ตรงลำไส้ใหญ่ตอนต้น เป็นลักษณะเรียวยาว ไม่สำคัญก็จริง แต่อาหารตกลงไป เนี่ย ถ้าตกลงไปในไส้ติ่งนี่ก็ ถ้าไม่ตัดอย่างรวดเร็วก็มีสิทธิ์ที่จะ เสียชีวิตได้ ต้องคอยระวัง เขาถึงแนะนำว่าให้ทานอาหารละเอียดละเอียดหน่อย มันจะได้ ไม่มีเศษอาหารตกลงไปในไส้ติ่ง